อื่นที่ไม่ใช่ครับ
แต่มันแต่มันพูดกับกูตลอดเลยว่าอยากเล่น SCUM แบบกูมากๆเลยแต่หาเวลามาเล่นไม่ได้เลยกูก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไรกันแน่
ไปไปอะ
เออกูไม่รู้ว่าคืออะไรกันแน่ หาเวลามาเล่นไม่ได้เลยตกกลางคืนเล่นเกมต่อ ไอ้สัส เอา มึงก็บอกกูสิว่าติดเกมอื่นอยู่เดี๋ยวค่อยมาเล่น SCUM
เอ๊ะเกิดแถวบ้านเก่าเลยอะ
ไม่ใช่เหรอเออเอาแถวนั้นก็ได้ไปหารถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูเจอเอทีเอ็มว่ะ
เราไปหาในหนามบินอะ มันมี
อะไร เอออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โรบอทยิงใครไม่รู้
ลูกเออ ซอมบี้หรือเปล่า
มี robot มันจะไม่มีซอมบี้ในบังเกอร์ใช่แบบข้างนอกอะ
น่าน่าน่าจะเออหุ่นยนต์มายิงซอมบี้ใช่ไหม
คิดว่าใช่นะเพราะ robot มันน่าจะแบบมากำจัดซอมบี้อะ
เออ
แต่มึงไอทีมเป็นซอมบี้
ใจเย็นฟิล์ม
แล้วมึงวิ่งกลางแจ้งทำเหี้ยเลยนะ เอา
เออ
เพื่อนกูอยากตาย
เฮ้ย
เอาเอาเอาวิ่งไปสวนหาหุ่นยนต์สวัสดีจ้าถึงกดตัววีทำไมนะเอา
อย่าลืมนะทุกครั้งที่เกิดมาทำลายบัตรด้วย
อ๋อ กูเดินไม่ได้กูกูมันติดพิษเหรอเนี่ยมันติดพิษเหรอ
ทุกครั้งที่เกิดมาคืออะไรนะ
มึงดูดิ
ทุกครั้งที่เกิดมาอย่าลืมทำลายบัตรด้วย
อืมดีแล้วเกิด เออ
ไม่งั้นบัตรมันจะโดนโดไป
เพื่อน โดปากจะโดนโรนัลโด้เหรอ
โอ้
โดนโดจะโดไป
มึงอยู่ไหนนี่ไอไอลิง
เมืองซาดีนจ้า
ตาดีเหรอ
ใช่ไหมเมืองซาดีนใช่ไหมตรง
อืม
เอ หนึ่งอ่ะ
เอออันนั้นน่ะตาดี ไอ้เหี้ยแล้วมันหน้าจอกูเป็นอะไรนี่มัน
แล้วถ้าเงินติดลบหนึ่งพันแล้วทำไงอ่ะ
มันเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ
คืออะไรกูไม่เคยเห็นเหมือนกันอย่างนั้น
ไป
ไม่โดนหุ่น
มันเหมือนติดพิษแล้วไม่
เดี๋ยวค่อยหา
ยนต์ยิงโดนหุ่นยนต์ยิง
เนี่ยกูเดินไม่ออกอ่ะ
หารถแทน กูติดลบสองพันแล้ว
ก็ คือรถตอนเนี้ยถึงเจอต้องเจอซากรถอย่างเดียวอะ
เออแล้วก็เออเจอก็
อะไรอ่ะไม่มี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 ไม่หนีไม่จ่าย
ไปยัดนะ อ่ะอ่ะอ๋อเดี๋ยวค่อยไปขายก็ได้ไม่เป็นไรตัง
ฟิล์มเกิดแถวหนามบินเลยแต่แถวกูเลย
กด เอ็ม ดิกด เอ็ม ดิกด เอ็ม ดิฟิล์มกด เอ็มดิ
เล่นกับเพื่อนอยู่
เกิดแถวหนามบินเลยปีสองแถวนั้น
เออ
อ๋อเกิดที่เดียวกูเลยฟิล์ม
ฟิล์มจะไป ไปเมืองตรงกลางทางขวาไหมไปไปเมืองไปเมืองทางไปเมืองทางนั้นไหมทางขวาหันขวาใช่เมืองนะ
ใช่เหรอ
เอาไปแล้ว
มึงมึงไอฟิล์มมึงมึงให้มันร่อนอ่ะให้มันร่อนไปสักแป๊บหนึ่งโอเค
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกูเมืองนั้น
ไอ้ลิงขอโทษนะกูต้องมาใหม่กับมึงกันแหละกูเจอเพื่อนใหม่แล้ว
เดียเพื่อน
ไม่มีใครมารับเลยอ่ะ
มันมึงไงมามาแล้วโก้ตอนเนี้ย
โอ้ทุกคนต้องพึ่งพาตัวเองตอนเนี้ย
โก้ โก้ต้องหารถต้องหารถพึ่งพาตัวเองไม่มีรถไม่ไม่เจอกันนะฮะ
ตอนนี้
อืม
กูตายไปสองรอบอะ
เขาตายรัวๆมากเลยมันโดนซอมบี้ตบอีกแล้ว
ก็ไม่เจออะไรเลย
กูโดนโรบอทยิงอ่ะ
ไม่เจออะไรเลยนอกจากซาดีนอ่ะ
ใครอัดคลิปหน้าจอได้เป็นไปได้ช่วยอัดได้ก็ได้
ทำไมซอมบี้มัน
กูไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยคอมกูอะ
ไม่เป็นไร
อ้าวยัว
ทำไมมึงตั้งชื่ออื่นเปล่า
ฮะ
อ้าว
อ่าเดี๋ยวกูตั้งชื่อใหม่ไม่ไม่กูกดแค่กูไม่ทันกด
อ้าว ศพ
connect เลย
ศพใครศพใครตายตรงนี้
จริงปะ
ทำไมเขาเดินทะลุกำแพงได้
อย่าบอกนะมึงเล่นไม่ได้
ไม่เมื่อกี้กูเพิ่งเข้าไปอยู่แล้วกูก็ออกมาไปกินก๋วยเตี๋ยวอะ กูต้อง ticket ใช่ไหม
เราทำอะไรกับตู้เย็นได้ป่ะ
เออ ผมขืน ทำอะไรไม่ได้ตู้เย็น
แล้วพักอาทิตย์เล่นไม่ได้กูจะร้องไห้เนี่ย
แค่ไม่มีอะไร
เล่น
เฮ้ยทำไมหอมจังแม่
ไม่
หอมจัง
โอ้ยเฮียฟิล์มแม่งทะลุเข้าบ้านเลยสัตว์
ทำไมมันโหดจังอะ
รอบตกปลา
แบบไม่โหลดไอ้เหี้ย
ใครตายตรงนี้วะเนี่ย
โอ้เดี๋ยวต้องไปเอารถมาด้วยดีกว่า ไอ้วัดมายังเนี่ย
แล้วให้เราไปรวมที่ไหนอ่ะ
คาสนุก
ตอนนี้ก็แยกกันหารถก่อนก็ได้ก็
นั่นก่อนนะ
ตรงบริเวณไหนมีรถ
เจอแค่ รถเลยวะ
เยอะบ้างจะได้ไปหา
ในเมือง
ในเมือง
ในเมืองในเมือง
หาตามโรงจอดรถอะ
มีใครมี wallhack บ้าง
ฮะ
มีอะ
ฮะ
ใจเย็นกูเลย
ไอ้ฟิล์มสดทำไม
ไอ้ที่มึงอยู่ บี สอง
อะไรนะ
มึงอยู่ไหน บี สอง
กูอยู่ ซี หนึ่งเลย
ทำไมกูโดนแบนวะ
ซี ไหนวะกด
อยู่ดีหนึ่ง
เอ็มกด เอ็ม
ลงไปหา ซี หนึ่งดีกว่า
ตัวกลาง ซี หนึ่งเลย
เออมาดิมาดิมาดิมาเส้น
เออเซิร์ฟ ping อย่างงี้เราว่าเราได้เปรียบนะเว้ย
ไปตบซี หนึ่ง เฮ้ย เจอซอมบี้
เซิร์ฟนะ
ปิงเหรอ
แล้ว ได้เวลา fast travel แล้ว
มึงปิงกันเหรอ
อืม
ไม่ไม่ ping ไม่ ping แต่แค่แบบ คิดว่าฝรั่งเราจะเห็นเราว้าเปล่าวะ
อืม
ว่าเราอาจจะได้เปรียบในเชิงนั้น
ได้เวลา fast travel ด้วยซอมบี้
คือกูต้องรอแอดมินตอบกู ไอเวน
แล้วตอนนี้มึงก็เข้าไม่ได้เหรอ
ไม่ชอบคนเอเชียเปล่า
มันกดโดนแบนไม่ได้โดนคลิกเลยไม่ได้ ping เยอะ ping เยอะมันจะขึ้นอีกแบบนึงไหม เอ้า อ่าเออ
มึง
อย่าบอกว่าต้องเปลี่ยนเซิร์ฟอีกอะ
ถึงมือ ได้ตังค์มาด้วย อีกสามบาท
รู้สึกมีลางว่าต้องเปลี่ยนเซิร์ฟ
รอแอดตอบแอดแอดปกติออนออนไหม on นี่
มันไม่ชอบคนไทยเปล่า
ไม่มีเหี้ยเลย สัตว์มีแต่ซาดีน
ไม่ใช่คนไม่ใช่คนไทยแต่กูพิมพ์ภาษาอังกฤษไง
ไม่คือ อะไรอาจจะไม่ชอบประเทศไทยเพราะเสียไป
อืมถูกถูกเรามาเล่นบ้านเขาในเยอรมันนี่
ได้เสื้อแล้ว
พูด
ไอ้ลิงเอ้ยไอ้วันอยู่ไหนนี่
กูอยู่นอกเมืองกูมาตัดผ้าอยู่กูครับ
You are banned from this server
เนี่ย
ได้เซิร์ฟยัง
ไม่ไม่
ได้แล้วครับ
เนี่ย
ได้แล้วโดนแบนแล้วด้วย
ใน
เอ้า ไอ้เหี้ยกูโดน
ทำไมโดนทำไมโดนแบนอ่ะ
เลย
ไม่รู้ไม่รู้ทำไมโดน คือถ้าคือถ้าเปลี่ยนเซิร์ฟใหม่ทัน ได้ได้ได้ไหม
ได้
ได้ยังไม่ได้เหี้ยเลย
ยังไม่ได้เหี้ยเลย
เกิดมาตังติดลบสองพันน่ะ
แล้ว แล้วได้ฟิล์มกลับมาจากคอนกันแล้วเหรอ
กลับมาแล้ว เฮ้ย
ไอ้ฟิล์มเล่นเกมกูได้ยินกูตกใจชิบหายเลย
เย่
มีสินค้าอะไร
ไม่คิด
อันนี้ Ribbon Gaming คูณสองเดี๋ยวไปนึงนะขอรอก่อน
ตอนนี้ของเยอะมากเลยอะ ไปไหนดี
แค่ แค่หลักกราฟกูโก้
มีเสื้อแจ็คเก็ตตั้งสี่ตัว
ไหนกูลองเข้า
เสื้อแจ็คเก็ตเอาไปทำอะไรได้บ้าง
กูลองเข้านี่เซิร์ฟคูณสองเลย
เอาไปขายได้ไหม
นี่คือมึงหาตามตามตามในนั่นเหรอในเซิร์ฟจะทำเหรอ
เอ้า
มีคนซื้อเสื้อมา
เออดิ กูโดนแบน from ทุกเซิร์ฟเวอร์เหรออะไรวะเนี่ยคนตีนเหรอ
โดนแบนฟอร์ทุกเซิร์ฟเวอร์
อย่าบอกนะไอพีอ่ะ
ไม่ใช่ไอพีก็ไม่เกี่ยวกับเซิร์ฟคนละเซิร์ฟกันกูกูน่าอ้อเข้าใหม่แล้วกูเพิ่งต่อคิวมาไอ้รุทุเรศเดี๋ยวทำอย่างเงี้ยกูดิ กูกูไม่อยากเอาเข้าใหม่เลยเว้ยตอนเนี้ย
คือตอนนี้คือตอนนี้คือมึงโดนแบนทุกเซิร์ฟใช่ไหมไม่ใช่แค่เซิร์ฟนี้ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าโดนแบนหรือปะกูเพิ่งต่อคิวมาแท้ๆเออบักเลยแล้วกูต่อคิว
บัฟก็ได้นะ เดี๋ยวอะไรฟิล์มเดี๋ยวเด็กบ้าเกมมันก็ออกไปแตะยาละ
แล้ววันมึงอยู่ไหนล่ะ
กำลังเข้าไปหาในเมือง ครับธนุสละ
กูยังไม่เจอโรง
ครับผม
มารับซีหน่อย
รถสักคัน
เฮ้ยนะ
จะหาเซิร์ฟใหม่ไหมสรุปเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวลองหาให้
ซีหนึ่ง
อ้าว
เจอแล้ว
อ๋อได้แล้ว
เจอไปแล้ว
ลงรถเปิดอยู่อ่ะฟิล์ม
เอามาดิ
แป๊บหนึ่ง
เปิดเหรอ
เอามาดิเดี๋ยวกูไปเล่นสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปละ
ให้เพื่อนให้ ครับผมให้เพื่อนไปเลยให้เพื่อนนั่นนะไอ้ปูนนะส่งให้ก่อน
เออแฮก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 
ทำไมโรงรถถึงเปิดแล้ว
แฮกแฮก
กูหาเซิร์ฟที่
เพราะมันมี
แล้วแล้วอารมณ์ไหนฟิล์มถึงมาเล่น SCUM นี่
ก็อยากเล่นมานานแล้ว
แล้ว
อ๋อ เป็นงั้นไปแม่
ก็มาเล่น
แบบนี้ก็ขาดไอ้แจ้แล้วดิ
ใช่ก็เล่นแล้วแต่
แม่ก็เล่น
เหรอ
ให้มัน
แล้วทุกคน
เออเหลือกูใช่ไหม
นี่ตกลงคือมึงจะต่อเซิร์ฟนี้หรือว่ายังไงนะ
กูรอรอรอกูต่อคิวก่อนแป๊บนึง ไอ้เชี่ยช่วงนี้คือคือกูต่อคิวแย่งกับเด็กสิงคโปร์ไงสงสัยแม่ไม่ส่งไปเรียนพิเศษไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ สี่
เราไม่หาเซิร์ฟไทยเลยเหรอหาเซิร์ฟไทยไหม
ไม
ดูส่ภาพเซิร์ฟไทยดีเฮียแม่งคูณอะไรกันเยอะแยะ
คูณสิบ
เดี๋ยวลองหาให้แป๊บนึงนะ
อ่าหาหาไปลอง
แต่ว่าขอแบบลดเกณฑ์นิดนึงได้ไหมให้แบบมันมี
นอกคืออะไร
พี วี อี โซนเข้ามานิดนึง
กินหมดเลย
ก็
ความมันหายาก
เซิร์ฟเก่ามันก็มีอยู่แล้ว
กินได้หิวแล้ว
อืมโอเคว่า
มันก็หาคูณให้น้อยให้ได้ก่อนเออ
คูณน้อยๆตีคนเยอะๆ
เมล็ดพันธุ์พริกขี้หนู
ขอสักตีสักสิบอ่ะ ไม่ก็แปด สิบด้วย
อันนี้ตีกี่คนเนี่ยตอนนี้
สิบ
เอามาถึงกูก็เจอเลย
อืมคูณเท่าไหร่
คูณห้า
ไอ้เหี้ยแล้ว
โอ้โห คูณห้านี่กูยืนเดินเล่นเจอ Barrett อะไอ้เหี้ยเซิร์ฟ พี เจ วาย เหี้ยเลย
ส่วนมากมันก็คูณห้าแหละ
ไปไง
ก็กูก็
คน
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเซิร์ฟคูณหนึ่งพัน
อืม
กูเห็นแล้วไอ้เหี้ยกูผ่านจัด
เออเปิดที่บ้านเล็กสิบกระบอกไว้ครับ
บ้านเลยไม่ใช่ของอะไรกันหรอ
อืม
แต่มันก็ไม่ควรจะมาอยู่ตรงโดโด
ครับผม บาเลตมันไม่ใช่ของหายง่ายเว้ย
ตบ
ว่าของหาง่ายหรอกว่า คูณหนึ่งพันนี่จะเจอ
ก็มันต้องก็
ที เอ็น ทีสักห้าร้อยอัน
ไอ้ฟิล์มกูเจอบูมบ็อกเลย รู้ของ
ฮะ
ขอต่อคิว
เจอเหรออยู่ไหนมึงอะมึงอยู่ไหนดิ
มึงเคยมาสถานีตำรวจป่ะมึงรู้จักสถานีตำรวจป่ะ
อยู่ในเมืองเนี้ยนะ
ใช่
สี่เหลี่ยมใหญ่ๆอ่ะสี่เหลี่ยมใหญ่ๆอ่ะ
เดี๋ยวกูลองไปพิมพ์ในกลุ่มใหญ่แล้วกันเผื่อเขาจะมีให้
มันจะมีฝักมันจะมีฝักส่งมาให้มึงอ่ะ
รักเวน้องเออ น้องน้องน่ารัก
อะไรนะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าพิมพ์ตรงไปตรงไป
เอา rate ยี่สิบสี่ไหมหรือไม่จำเป็น
เพื่อนน้องเออ
ไม่เอายุ
เลี้ยวเลี้ยวขวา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 
ไม่เอาไม่เอายี่ ไม่เอายี่สิบสี่ใช่ไหม ทำไมไม่เอายี่สิบสี่แล้วอ่ะ
มึงดูสภาพ
เอาอะไรก็ได้
ไม่จุดเหี้ย
คนมาเล่นก่อนเถอะไอ้เหี้ย
อืม
คน
เราไม่เอายี่สิบสี่นะ หาเซิร์ฟมีวันเวลา
ไม่ก็ไม่ก็ยี่สิบสี่ก็ได้หรือไม่ยี่สิบสี่ก็ได้เอาเวลาเลทอะ
มีวัน เลท
ขอคิวหกคิวเหนื่อยเว้ยไป
ซอมบี้แม่งป่วนทั่วเมืองแล้ว
เออใช่มึงอยู่ไหนตอนนี้กูอยู่บนสถานีตำรวจ
อุ้ยเหี้ยซอมบี้โดดมาจากหน้าต่างไอ้สัตว์ เหี้ย
มึงอยู่ไหนอะเอากูเจอมาแล้วกูเจอมาแล้ว
กูใส่ตำรวจ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเห็นนะ
อะไรนะเพื่อน กูว่าทำไมซอมบี้มันปวดเพราะมึงวิ่งเหรอเออ
ใช่กูวิ่งไปมา
อืม
เดี๋ยววิ่งสิเพื่อน
เออรีบรีบขึ้นมารีบขึ้นมาเดี๋ยวเอา
ขอรูทขอรูทต่ำกว่าคูณห้าใช่ไหมเอาต่ำกว่าคูณเอาต่ำกว่าเท่าไหร่
ก็คูณสองคูณสามอะไม่ก็คูณหนึ่งอะ
เอาสามแล้วกันห้าเอ๊ะ
เออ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 
สี่กับห้ามัน
อินฟูเซอร์แล้ว
ไม่นะเพื่อน เพื่อนกูเดินซะชิวเลยใช่
มากกว่านี้ไม่เอานะ
อืมมันก็ส่งมาให้มันมากกว่านี้อยู่ดีอะสู้
บอสมาเลยดิ
ฟิล์มอยู่ไหน
ไม่คือกูก็บอกว่ามากกว่านี้ไม่ต้องเม้นครับไม่เอา
มันมาแล้วมึงอยู่ไหน
ๆแต่เชื่อกูมันไม่สนใจมึงหรอก
ไอ้ฟิล์มมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงกูอยู่ขึ้นข้างบนแล้ว จะลงมาทำไม
มากู
อยู่อยู่ข้างใน
ไม่ผม
ไอ้เข้าตีไงวะ
กด F กูค้าง
ต้องให้ลิงไอ้ลิงต้องให้ต้องให้ลิงต้องให้ลิงเพื่อนเพิ่มเพิ่มยศอะ
ไอ้เพิ่มยศไปดิ
เดี๋ยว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 
มา มากูไม่ไหวละกูไปกูไปรัดคิวมาละไอ้สัตว์
มึงทำได้ไงวะ
ไปกินเลย
มันเสีย
กินเลย
อืม
เสียตังค์เหรอ
ขอ
ตามลงรถหมดแล้ว
พลังของตังค์อะทำได้ทุกอย่างอะ กูจะได้รู้ว่ากูจะได้รู้ว่ามันไอ้นั่นไม่นั่น
ของกินถูก
โอเคโอเค เอาซ้ำละ
เย
ไอ้ฟิล์มมึงมึงเจอประแจบ้างไหมสมอลสกิลไดเวอร์
้